โอเคสวัสดีค่ะวันนี้อยู่ใน map Tower Defense ค่ะวันนี้เราจะมีอัปเดตไว้มากค่ะ มันที่มีตัวแอปโอเคครับคือตัว Titan Sticker ที วี Man ค่ะและโอเคโอเคถ้าเป็นล่าสติกเกอร์นั้น ขอดูแป๊บ เกียร์ที่เขาเอาออกไปแล้วค่ะเพราะว่าเราต้อง อันนั้นตัวมันโหลดจิตโอเค แบบ สันตาอย่างคือเราขอ เช่น มันอัปเดต ไททันสโนแมนและก็สติกเกอร์โอ้เป็นสายบังเกอร์ค่ะ และเอ็มซีคือไท ไททันสโนแมนทีวีแมนและก็ ตัวสัมมอน แล้วก็จะมีกิจกรรมที่เราทำได้ก็คือกิจกรรมไม้ไผ่ แล้วก็กิจกรรม ล่าของฟรีค่ะโอเค เราจะมาล่าของฟรีกันนะคะโอเค ของฟรีนะผมจะมาล่าให้ฟังเดี๋ยวของใส่ที่เก็บบอร์ดครับ ที่เรียบร้อย อย่างแรกของฟรีอันอันชิ้นแรกนะผมจะล่านั่นก่อน คือรีซื้ออยู่ในแบบในพีจีวาซ่าค่ะ โอเคอยู่นี่นะคะเนี่ยอยู่ตรงของเนี่ยครับตรง เอ เอฟ เค ค่ะได้เวลาของหนึ่ง ของหนึ่งแล้วก็เรียบเลยค่ะโอเค ให้เราฝ่ายสเก็ตบอร์ดค่ะเพราะว่าเราจะได้หวายซึ่งถ้าใครไม่มีชุดขอชิปตัวส้มก็ได้ค่ะ โอ ตัวอยู่ในเอเล็กค่ะ โอเค ตรงปอไฟค่ะแต่ตกปงตรงไฟค่ะได้ตกฟงไว้แล้วค่ะโอเค และต่อไปเราจะไปหาต่อค่ะซื้อในกล่องนะซื้อต้องกล่องเนี่ยอยู่แต่ตรงที่เพดดิ้งมาซ่าค่ะตอนที่เราประตูมาเพราะว่า แต่ลมหนักน่ะ ตรงนี้ค่ะตรงนี้ของไม่สมได้ แต่เปิดต้องหาของที่ที่นี่สี่ค่ะโอเค ของที่สี่ก็คือมันต้องเป็นเหมือนดีค่ะ แหละ ต้องหาตังจะโดดสูงเนี่ยอยู่ข้างบนค่ะ แต่พี่จะพี่ยังไงค่ะโอ้ง่ายๆคือ ถ้าเรามีจะคิดถ้าเรามีปุ๊บ ดูผสมได้คือมันต้องพูดถึงฉันเนี่ยฮึบโย ฮึบเนี่ยง่ายๆค่ะเราใครมีใครมาถ้าเขาไม่มีจะเก็บบอกจำมันใส่เติมพีพีก็ แนะนำใช้นั่นเลยครับทอยเล็ตถูส้มก็ได้โดยเชื่อตีก็ได้ค่ะแต่ อันโดดคืออันโดดแต่ฟองแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะถ้าเราจะได้ถึงเนี่ยแล้วก็ โอเค มันจะติดหน่อย เฮ้ยโอ้ แต่ มันจะยากหน่อยนะคะโอเคมา ถ้าเราพยายามจะติดออกมันจะยากหน่อย โอเคฮะตัว โหลดยากหน่อยเพราะว่า โอเคเรียบร้อย แต่ถ้าประตูจะใหญ่มันจะตกยากหน่อยถ้าเราเลือกตัวละครน่ะตัวใหญ่ๆเช่น ตัวหญิงปุ๊บ ไปเจ็ดโลบาทค่ะไปสิบห้าโลบาทค่ะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วปวดก็ไม่ถึงโอเค นะต้องใช้สเก็ตบอร์ดอะ ออกจากมาเปลี่ยนน่าจะยากต้องหาที่ตัวไม่สูงอะถ้าตัวสูงมันจะยาก โอเค ก็ต้องฝึกชำนาญก่อนเพราะว่าชำนาญ โอเค ยากหน่อย พอเป็นอะไปปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคปึ๊บ เรียบร้อย เนี่ยก็ต้องแบบถ่ายไปรับเนี่ยอู้นึกไม่ได้คิดนิดเดียว ถ้าใครที่มีแบบอีกที่หนึ่งว่าโดดสูงสูงมานานแต่เราต้องมีนางบอก เพราะว่าหนึ่งมันโดดปุกเนี้ย ปึ๊บ เออถ้าต้องสลัดสลัดครับเข้าไป อันเดียวมันก็ได้มันเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันนี้ก็ได้แล้วโอเค ไปหาของที่เตี๋ยนะคะเพราะว่า ในปอกของวาชิมาก่อนเหยียบสองอ่ะอันที่สี่นั้นจะยากหน่อย ในพีวีพีมันไม่จะไม่มีหรอก ที่อ้อมหนักไป เก็บปวดจะใครใส่เติมก็เน่นได้ฮะ เติมก็ต้องรู้เรื่องแหละ เฟของที่ที่ที่สี่หาหายากไหมก็ ขอเวลาสักแป๊บ โอเคครับ มาของที่ของของ ที่ในเอเลค่ะเพราะว่าในเอเลนั้นก็เราก็รู้ จะสเก็ตบอร์ดแป๊บเดียวก็ถึงแล้วโอเคในเอเล โอเคของที่ของที่ยี่สี่อยู่ในเอเล โดนไป อยู่ในเอเล ไม่รวมไปตรงเนี้ยตรงนี้ ก็ลากไปเลย ที่ในเอเลขอหาของชิ้นที่ห้าค่ะขอเวลาสักครู่ค่ะ โอเคของชิ้นที่ห้านั้นอยู่ในที่ติวเวอร์ค่ะ ขอเช็คก่อนขอเช็คก่อน พี่ก่อนที่ชิ้นที่สี่แหละ เราจะได้ฟาร์มใหม่ค่ะโอเค ของ ชิ้นที่ชิ้นที่ห้าอยู่ที่ติวเวอร์ค่ะโอเคติวเวอร์ โอเคติวเวอร์นะคะพี่แล้วก็ต้องดูเช็คก่อน ติวเวอร์นั้นต้องอยู่แต่ที่นึงแหละ แต่ตอนนั้นถ้าเรามีสเก็ตบอร์ดก็ชิวๆค่ะ โอเคอยู่ตรงที่อยู่ตรงหลังอะตรงหลังของ ติวแซลมอนอะติวแซลมอนตรงติว แซลมอนแซลมอนอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเมะ โอเคเรียบร้อย ต่อไปหาของชิ้นที่หกไปขอเวลาสักครู่ โอเคครับเราจะมาล่างของข้างบนนั้นของทุนที่ที่ผมนั้นอยู่ในที่ข้างบนต่อ ชินถึงติวครับ แน่นอนว่า ถ้าใครไม่จะเก็บปอก็ไม่เป็นไรค่ะเราเจ้าของส่งมาได้แล้วแต่ แต่ที่ตัวอย่างพี่ก็ทำแต่ครับคือก็ เนี่ยจุดตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงข้างติวเนี่ยติวใหญ่ๆเนี่ยตรงนี้คุณแต่ วงไว้นะคะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ค่ะโอเคเพราะว่า เราถ้าเราไม่ใช่ ก็ง่าย แต่แบบเธอใช้ถูกส่งมาได้ หรือเอาถูกส่งเอาเก็บของก็ได้ค่ะ แต่ก็ต่อ มันแต่งตัวผู้หญิงเว้ย ยังมันน่ามันน่าตกที่ หกสองบ้าว้าแม่ โอเคเรียบร้อยครับคือชิ้นที่หกค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของยี่เจนขอเวลาสักครู่ค่ะ โอเค ผมที่ชิ้นที่เจ็ดก็อยู่ในเพจชิงมาซาค่ะไปเลย โอเคค่ะแล้วก็มาอยู่ในของชิ้นที่เจ็ดค่ะ ตัวจริงของที่แต่ไม่สักหน่อยเจนที่จะหรือแปดก็ได้ค่ะโอเคมันจะอยู่ข้างบนของเพจชิงมาซาค่ะตัวก็จะตรงข้างบนค่ะโอเคก็รับไปเลย โอเครับไปแล้วก็ต่อไปก็หาชิ้นที่เก้าค่ะ ชิ้นที่เก้านั่นอยู่ที่ แนวตรงน้ำค่ะคือ ตรงสระน้ำตรงนี้แหละน้ำฝนตก น้ำตกครับโอเคไอ้ตรงนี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 ้ค่ะแล้วก็เราแบบไปเลยเนี่ยตรงนี้ ไม่ได้ตอนเนี้ยจะขึ้นห้าเนี่ยนี้ค่ะ ต่อไปหาของของของที่กับกันค่ะ โอเคค่ะของที่สิบนั้นอยู่ที่อันไหนไม่รู้อ่ะขายของอยู่ แท็บขอ ก่อน หาก่อนค่ะหาก่อน โอเคครับของที่ที่สิบอยู่ตรงนี้ค่ะตรงที่ของเสาหินค่ะคือเพราะว่า ตรงหินใหญ่นั้นจะเป็นตรงนี้ค่ะคือถ้าเราได้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ผมว่าตรงนี้เนี่ยตรงนี้มีขึ้นตรงนี้ค่ะ ดูของที่ของที่ถึงที่เอจะสองค่ะเพราะว่าของที่ต้องอยู่ในหมู่ด่านคริสต์มาสค่ะไปเลยโอเคเรามาล่าของฟรีกันนะคะโอเคของฟรีนั้นเราจะวิ่งในล่าของที่สิบเอ็ดที่สองคืออยู่ในที่ แบบชื่อว่าอ้าวอยู่ไหนวะ โอเคครับเราอยู่ในเนี่ยสตาร์โวครับผู้ซันต้าโวช็อป มีชีวิตครับจะเล่นยังไงสตาร์โวช็อปคือแนะนำมาตัวที่ในตัวของโหดถ้าหมดอีซี่เล่นง่ายๆแหละค่ะ โอเคครับถ้าผมที่มีต่อสำหรับมือใหม่ก็มีเยอะแยะเอาเซเบอร์ไป เซเบอร์รู้จบงามค่ะโอเคไปเลย let's go ทีนี้เราก็เหมือนเดิมเราจะมาเลือก ครับ โอเค เลือกสันตางอันนั้นมัน โอเคมาลากของฟรีกัน นี่ครับวิธีลากของฟรียังไงคือ ภารกิจเราคือหา หา โอเคหากล่องแบบ โอเคฟองนี้จะตรงที่ตรงเสากาแฟคือแปะกูเนี่ยตรงนี้ตรงกระบ้านตรงมะม่วงเนี่ยก็วางตรงนี้ไป โอเคได้แล้วของของที่ผิดก็คนที่สองนั้นอยู่ข้างบน ที่จีคือแล้วคือไม่รู้ อย่างไร ถ้าไม่อยากกูบ้านแปะก็เอาสิ มา เอาเวลาฟาร์มเพราะว่า แล้วถ้าเรามีเซเบอร์ก็สบายครับแบกกันทั้งหมดนะคือเรียกว่าพ่อสถาบัน โอเค ขอวางไว้ก่อน และวิธีขึ้นนะพี่มีครับคือ เราเป็นตัวใหญ่ที่เราเล่นตัวละครตัวใหญ่นะเป็นยากไหมพี่น่าจะยากมากเพราะว่า เราจะตัวใหญ่ พี่มันต้องโดด ตัว ตัวใหญ่ๆปิดยาก พี่ แต่เลี้ยไม่เหมาะกับตัวใหญ่โอ้ my god โอเค ปึ๊บโอเคหนูแต่แล้วเนี่ยที่จะตรงข้างบนค่ะแล้วก็อยู่ตรงมุมข้างบนแล้วก็ลากไปเลย อันนี้อีซี่ครับอยู่ข้างบนอ่ะถ้า เราเล่นเจ็ดเช่นสูงร้อยเจ็ดสิบห้าก็จะต้องทอดเราได้เลยค่ะโอเคก็เหมือนเดิม แล้วก็ฟาร์มครับโอเคพอเวลาเล่นเราเล่น
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วการล่าของฟรีในอีเวนต์วันคริสต์มาสค่ะ โอเคของฟรีวินแบบนี้คือเช่นเรานั้นจะได้นั่นมาอันนี้คือนี่ถ้าเราเล่นหมดด่านเราจะได้ มิเตอร์สอแปดโอเค แล้วคือถ้าเราทำได้มาดีเวทอย่างไอซี่หรือน้ำมันเราจะได้ของมาค่ะ ถ้าเราได้หมดท้าเลยโอเคค่ะคุมเอาไว้ตรงนี้รับภาพวันนี้ก็ถ้าอยากดูเต็มๆนะดูไว้แล้วค่ะดูตัวเลขไว้ก็โอเคโอเคก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยค่ะถ้าอยากดูต่อก็กดติดตามเลยค่ะนั้นลาไปก่อนสวัสดีค่ะ